เอาละครับมาดูเนื้อตัวคู่เอกนำรายการนะ มาชกเร็วก่อนกำหนดหน่อยอะดอกไม้ป่าแนะนำตัว
สวัสดีครับผมหนุ่มป่าสอต้องมาจริงครับ
วันนี้เจอกับเพชรส่งแสงอะนะ
ครับ
ไม่เคยเจอกัน
ไม่
สวนกันไปสวนกันมาจริงค่ายนี้มันต้องเจอกันบ่อยๆนะวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบเจ็ดครับ
เป็นไงเกินเท่าไหร่เพราะเช้า
เกินจุดสองครับ
ผ่านสบายนะซ้อมอยู่ที่ไหนอุบลเหรอ
ครับ
ที่ค่าย
สันติบนครับ
อ่ะซ้อมมากี่วันเป็นเสร็จ
หนึ่งเดือนครับ
เดือนหนึ่งนะตอนนี้นักมวยในค่ายมีกี่คนนะ
ก็
สิบวันได้ไหม
สิบกว่าครับ
โอ้ปล้ำคุณซ้อมเพียบดิเราปล้ำกับใครหลักๆที่ค่าย
ครับ ก็สร้างมะนาวรถบัสดอกไฟครับ
อ๋อก็ตัวใหญ่นะ
ครับ
เราเป็นมวยฝีมือ
ครับ
แล้วเพชรส่องแสงเนี่ยเห็นไหมเขาสไตล์ยังไง
ที่มือครับ
ฝีมือแต่เรานี่น่าจะได้ลอยกับเขาหน่อยนะ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสิบแปดครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบแปดครับ
ชกมวยมาโดยรวมกี่ไฟต์
ต่อร้อยครับ
ร้อยกว่านะ เป็นไงผลงานสามไฟต์หลังเป็นไงบ้าง
ก็
ชนะกี่ครั้ง
ชนะถ้าหนึ่งแพ้สองครับ
ชนะล่าสุดชนะหรือแพ้
ชนะครับ
วันนั้นแพ้ใคร
ยอดกล้าครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
อ๋อวันนั้นปล่อยปล่อยมาชกนะแต่เวทที่ดีที่สุดของเราได้ร้อยเท่าไหร่ร้อย
ครับ ร้อยสิบเจ็ดครับ
ร้อยสิบเจ็ดร้อยบอกมันบอกสิบหกยังได้ไหมไม่ได้แล้วมั้ง
สิบเจ็ดสิบแปด สิบเจ็ดสิบแปดครับ
อ่านี่คุมกิโลรอบนี้
ห้าโลครับ
ก็ประมาณนี้นักมวยนะอ่ะฝากแฟนคลับเชียร์ในที่บ้านวันนี้ครูเอกด้วย
ครับ ก็ขอเคลียร์คืนนี้นะครับเอาไว้ป่า จะไม่ทำให้ผิดหวังครับผม
โอเค ขอโชคดีครับ อ่าไปของมือน้องใจ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็สองอาทิตย์ได้
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีครับ
อ่าตอนนี้เรามาอยู่ที่เพชรยินดีแล้ว มาอยู่ที่นี่กี่ไฟต์แล้ว
ก็สามสี่ไฟต์แล้ว
สามสี่ไฟต์แล้วเนาะ และอยู่นี่ตอนนี้มีใครเป็นคู่เป้าคู่ซ้อมแล้วมั้ง
ก็มีสายเลือดมีพี่เพชรเดชเดชเพชร
ก็เพิ่งในค่ายช่วยกัน ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบเก้า
สูงเท่าไหร่
ประมาณร้อยหกสิบแปด
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบเจ็ด
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือ
วันนี้เรามาเจอดอกไม้ป่า เคยต่อยกันยัง
ยัง
อันนี้ครั้งแรกเลย ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษา
เขามวยสไตล์
ก็มีต่อยซ้ายต่อยตีซ้ายต่อยซ้าย
อ่าวันนี้เราวางเกมวางแผนให้ดี
ครับก็ไปเรื่อยครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราไป เก็บอาวุธเขาให้อยู่ แล้วก็โต้ตอบตามสไตล์เราเลย ล่าสุดต่อยไปที่
ที่รังสิตครับ
วันนั้นต่อยที่นี่นะ ต่อยกับ
เพชรผู้การครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้
พลาดแพ้คะแนน วันนั้นต่อยอยู่เวทเท่าไหร่
ก็ร้อยสิบเจ็ด
ร้อยสิบเจ็ดก็เวทวันนี้เลย อ่า เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
ก็เกินสองปอนด์
สองปอนด์นี่ก็วิ่งผ่านเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
สมบูรณ์
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดเปล่า
พร้อมครับ
ไม่เกิดมากี่ไฟต์แล้ว
ก็สองไฟต์แล้ว
สองไฟต์ติดเลยวันนี้ก็ต้องแจ้งเกิดนะไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
ครับ ครับ ก็ห้าหกโลนะ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ก็ร้อยกว่าครั้งได้
เราคนจังหวัด
มาสาราครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เต็มที่แน่นอนครับ
อ่า วันนี้พร้อมมาเอาชนะพร้อมแจ้งเกิดด้วย อ่า วันนี้เต็มที่นะ วันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ.